สบายดีทุกคน พบกับช่องสาวไมพากิน มื้อนี้พามากินเฟอทุกคน เฟอหลักสามสิบห้า อ่า ทุกคน เฟอละสามสิบห้า อ่าได้หลายแฮงทุกคน จุกๆเลย สิบอ่ะ
แล้วแม่ต้องการแบบนี้
อืมแซ่บ
ฮอดนั้นพวกให้พอจะเอาดอกค่าภาคจ่ายให้แล้วเบิ่งเอาเด้อ
สลัดลงไปนะทุกคนเนาะ เพิ่มความน่ากิน
โอ้โฟมกูได้แม่หมดโฟมหน้ากูจริงๆเป็นแต่
แซ่บ
ดันมันยกมันยะแล้วใส่โฟมขวดเตียงใหม่เนี่ย เฮ้ยกูได้เงินกูเฮ้ยดอก
บ่เรียนว่ะ
อืมกูได้เงินกูจะเฮ้ยดอกจะเฮ้ยกันเลยจะจะเฮ้ยจะเฮ้ยแล้วจะเฮ้ยจะเถื่อ มันนี่หัวหอมก็ยังได้เลย
<laughs>
แต่น่าจะกูได้หัวว่าเขินเก่งเกินมาแล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นผ่านมันย่างไปได้เลยบอกว่าใช้ได้อย่างแล้วอีกว่ะ
อืม แซ่บบ่แม่
เรื่องเขาโลกเวมาก็ได้
อื้อหือ แต่แซ่บแฮงทุกคน
โอ้อะไรเอ็นนัวแห้งจะบอกว่าเก่งสุด ที่เราสั่งมาหมดเลย
อืม แซ่บ แซ่บทุกคน
เออเป็นที่นี้ก็กินเพิ่มนี่อยากจะเป็นอย่างอื่นค่ะ
เออนะอะไรชุด
แซ่บ แซ่บๆนำกัน ตะกร้าผัก บิดใส่หน่อยแซ่บทุกคนเลยผักสลัด คำแรก อืม
ก็เป็นอะไร
เอาไว้ไล่มันจะอัดวิดีโอ
อืม
ลง ยูทูบ
แล้วก็ ทีเดียวเนี่ย
ทุกคน
โอ้ย มันงานโอเค ใช่ไหม
เด็ดทุกคน
จะเป็นห่วงแง่
หัวอย่างนี้เลย
แต่มันไปได้ เป็นห่วงมันเป็นห่วง
พริกทุกคน
หืม
เป็นห่วงผิดเป็นเลย ถ่ายโฆษณาเห็นที่นี่แล้ว
ไม่ได้ไล่อะไร
จะเลิกแล้วนะเอาลง
เฝอเนื้อเปื่อย อืม
จ้าจ้าทำมันสิ เอาบอก ตักไม่เป็นหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อแบบนี้
คนแต่ละผู้ก็ยากหาเงินจะหาง่ายค่ะ
อืม
คนเราก็ผู้ก็ยาก
หาอย่างยากเนาะ
มันก็หาง่ายเหรอ
คือมื่อนี้อย่างก็แพงเลยเนาะ เพื่อจะได้เงินพันหนึ่งหาเงินต้องหกเดือน ว่า แบบแต่แบบว่า
แล้วก็ยกตัวมัดตัวนี่เนาะยกตีนจะอัน
<laughs> เส้นหนึบๆเลย
กินด้วยกัน เป็นอะไรของคู่คนได้กินแล้วกันยกมือลงยกตัว
มื้อแรกบุกิน
โอ้
กินตอนหกโมงมาแล้ว เอาอยู่ตรง บ่มีข้าวจะอันถึง
หืม
บ่มีข้าวบ่เป็นหยังเอาไปกินข้าว มื้อเช้าก็บ่ได้กินข้าวจะคำเนาะ ผักกับเนื้อปลาย่อยง่ายเพียงนี้ บ่ได้กินข้าวบ่ได้มีไขมัน
ก็มาจากไม่ทันมามาเขาเดินมาเลย เข้าไปซื้อ อาจารย์ท่านจะเหี่ยความกิน